สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มีเรื่องเล่านะครับ วันนี้พาสมาชิกทุกท่านมาที่ วัดถ้ำเสือนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ก็เรามาถึงหน้าวัดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในวัดนะครับ ว่า สวยงามเพียงไหนนะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม ครับนี่ก็จะเป็น ด้านหน้าวัดนะครับ ที่เราจะเข้าไป กราบสักการะบูชานะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็มา ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ อ่า จะขึ้นรถรางก็ได้นะครับตรงนี้ สำหรับคนที่นุ่งกางเกงขาสั้นมานะครับ ก็ มี ผ้าให้เช่านะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการรถรางนะครับ ใช้ขนสินค้าหรือว่าของที่นำ ไปข้างบนนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบกขึ้นไปทางบันไดนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นบันไดกันเลยนะครับ ตอนนี้เราพาทุกท่านขึ้นมา บันไดวัดถ้ำเสือนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามีกี่ขั้นนะครับ แต่ว่า ทางน่าจะค่อนข้างชัน อยู่เหมือนกันครับผม ข้างบนนี้เป็นรถรางนะครับ ที่ใช้ขน สินค้านะครับ ขึ้นไปข้างบน สำหรับผู้สูงอายุผมแนะนำให้ซื้อเป็นรถรางนะครับ เพราะว่าจากที่ผมเดินขึ้นมานี่ก็ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศโดยรอบวัดนะครับ ด้านมุมสูงนะครับผม เราก็มาถึง ด้านบนแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เป็น ร้านที่ จำหน่ายนะครับเป็นของ ที่ระลึกนะครับ แล้วก็ของ เช่าบูชา นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะนะฮะ ครับผมแล้วก็มาถึง จุดนี้แหละครับ เป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรา เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะฮะ เป็นหลวงพ่อชิน ประธานพรนะครับ หน้าตัก ห้าวาสามศอก นะครับเก้านิ้วสูงเก้าวา นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันนะครับ โดยซุ้มนี้จะเป็น ซุ้มจำหน่ายธูปเทียนนะครับ เป็น เอาไว้สำหรับ ไปกราบสักการะบูชากันนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น ซุ้มสำหรับบริจาค กระเบื้องมุงหลังคานะครับ ศาลาการประเรียนนะ ก็ได้ ธูปนะครับ แล้วก็ดอกไม้ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน ครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบน ของวัดนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น แม่น้ำแควนะครับ นี่ก็ฟากฝั่งนะครับของ ลานวัดนะครับ สวยงามมากครับผม สำหรับคนไหนที่มานะฮะ แนะนำให้มาที่นี่นะฮะ มากราบสักการะบูชาได้นะครับ ที่วัดถ้ำเสือนะครับผม จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อีกด้านหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับ ซึ่งถ้า มีสังฆทานนะครับ ก็มา นั้นถวายที่นี้ได้นะครับ ครับนี้ก็จะเป็นอีกด้าน ตรงนี้จะเป็น บ่อน้ำทิพย์นะครับผม แต่เราจะพาไปดูด้านในนะครับ ใครที่เข้ามาชมก็ ถอดรองเท้าด้วยนะครับ เป็นน้ำของรอยเท้าพระพุทธบาทนะครับ เขาเรียกว่าบ่อน้ำทิพย์นะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับ จะเป็น ฝั่งลานจอดรถนะครับ สวยงามนะครับ เป็นธรรมชาติมากนะครับ ร่มรื่น ลมเย็นดีนะครับ อีกฝั่งด้านหนึ่งก็จะเป็นภูเขานะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมครับ ไปนมัสการ พระบรม สารีริกธาตุนะครับ บนยอดเจดีย์ชั้นที่เก้านะครับผม เราตามไปชมกันเลยครับ นี่ก็จะเป็น ในโถงนะฮะของ เจดีย์นะครับ ตัวนี้ชั้นที่สองนะครับ เราไปต่อกันแล้วครับผม ชั้นที่สามครับ มีทั้งหมดเก้าชั้นนะ ชั้นที่สี่ กิจกรรมบน ฝาผนังนะครับก็ จะมีเป็น พระบรมรูปนะครับตั้งแต่รหนึ่งนะครับ จนถึงรเก้า ครับ สวยงามมากครับผม เราไปดู ด้านบนต่อเลยนะครับ นี้เป็นชั้นที่ห้าครับ ก็ ยังสวยงามเหมือนเดิมนะ มาดูชั้นที่หกกันนะ ทางจะแคบหน่อยนะ อันนี้คือ ชั้นสุดท้ายของเราครับ อันนี้คือชั้นที่เก้านะครับ เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ สวยงามมากครับผม คุ้มค่าเหนื่อยฮะ ครับตอนนี้เป็นบรรยากาศ จากชั้น ที่เก้านะฮะ ของ พระเจดีย์นะครับที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่ ขึ้นมาแล้วลมเย็นมากฮะ จะไม่มีผู้คนขึ้นมา ที่นี่มากนะครับเพราะว่าการเดินขึ้นมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างลำบากนะครับ ใครที่ขึ้นมานะถือว่าเป็นบุญนะครับ เดี๋ยวเรา กราบพระบรม สารีริกธาตุแล้วก็ ลงไปด้านล่างเลยนะครับ ครับแล้วก็มาถึงจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็น ถ้ำนะครับ เราจะไปดูถ้ำด้านในกันนะครับ อันนี้บรรยากาศนอกถ้ำนะครับ ชาวต่างชาติไหลหลั่งมาเข้า ชมนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ ครับแล้วก็มาถึงที่ นะครับ หลวงพ่อชื่นนะครับปราสาททิโกนะครับ ก็ เป็นพระที่ละสังขารไปแล้วนะครับแต่ว่าร่างท่านเนี่ย ไม่เน่าเปื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพาทุกท่านเข้าไปชมด้านในเลยครับ นี่ก็คือสังขารของท่านนะครับ